นี่นะคะ ไอ้ตอนนี้นะ ให้วาดหูยาวๆเท่านี้ แล้วก็วาดจำนวนตา จำนวนตาของมัน วาดแก้ม นี่แบบนี้จะตรงมากกว่า เดี๋ยว แบบนี้ นี่ <laughs> แบบนี้เหมือนไหม เหมือนมากเลยทุกคน
ไอติม ไอติม
สวยยังนักนะ
ไปต่อ เฮ้ย แวมไพร์
ไอติมปีจะขาวขนาดนี้ ไอติมได้เหรอ
นี่นี่ทุกคน
ผิวพี่ขาว
ไอ้ยังใส่มากเลย
นี่ น่ารักจังเลย แค่นี้นะคะ แล้วต่อจากนั้นมาให้ทุกคนระบายสีแบบว่า ค่อยให้คุณครูระบายสีเข้มแล้วก็ลงอ่อน วาดแก้ม ขี้เกียจระบายสีนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ มานะคะ แล้ววันนี้ก็ขอกล่าวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไอ้
โอ้ย หอมปีฮะ
ไอ้
เนี่ย ขนาดนี้ต้องเป็นอินเดียแล้วเว้ย
บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ